เคสนี้นะคะเป็นเคสนะคะช่วยเหลือทางจิตนะคะตามหา นะคนหาย เคสนี้นะคะน้องหายออกจากบ้านเมื่อวันที่ 9 กุมภา ญาติออกตามหานะคะเข้าแจ้งความนะก็ไม่พบ มีลูกดวงนะคะลูกศิษย์ของอาจารย์นะคะที่รู้จักอาจารย์ก็เลยแนะนำในเรื่องของศาสตร์ช่วยเหลือทางจิตนะคะ ญาติพี่น้องก็ได้ทักมาหาอาจารย์นะคะเมื่อวันที่ 11นะ น้องหายวันที่ 9 นะคะอาจารย์ได้ทำพิธีนะคะในการช่วยเหลือ ติดต่อมาวันที่ 11เนี่ยอาจารย์จะต้องดูพลังงานของน้องก่อนนะคะน้องอยู่ในสภาพแบบไหนเราก็แจ้งทางญาติพี่น้องไปนะคะว่า ภายใน 3 วันนะคะอาจารย์จะช่วยเหลือแล้วก็กันน้องนะคะตอนนี้คือน้อง ในเรื่องของศาสตร์ในเรื่องของจิตนะคะมันเป็นความเชื่อของส่วนบุคคลอยู่แล้วนะรายละเอียดนะคะลองไปไล่อ่านดูตามแชทหรือว่าติดตามนะคะหน้า Facebook ในศาสตร์ของทางจิตของอาจารย์นะคะ อาจารย์ได้ทำพิธีถอดจิตนะคะในเรื่องของถอดจิตเปิดทางให้น้องนะคะเมื่อวันที่ 13 กุมภาพันธ์ เวลา 11:25 น.และก็เจอน้องนะคะในช่วงเที่ยงหลังจากที่อาจารย์นั่งถอดจิตให้นะคะ ในเรื่องของศาสตร์ในการของถอดจิตนะคะก็มันเป็นเรื่องของความเชื่อของส่วนบุคคลอยู่แล้วนะคะก็ได้เจอน้องนะคะน้องจะติดอยู่ตรงนั้นนะคะเป็นเวลาที่ 5 วัน นะ ในเรื่องของตรงนี้นะคะมันเป็นความเชื่อของส่วนบุคคลนะอาจารย์จะมาช่วยเหลือในเรื่องของศาสตร์ทางจิตนะคะ ไม่ต้องอธิบายเยอะทุกอย่างนะคะ ต้องพิสูจน์นะคะด้วยตนเองนะคะในการสื่อนะคะในการสื่อดวงสื่อวิญญาณนะคะอาจารย์จะมาหน้าที่ตรงนี้นะคะ สื่อจิตวิญญาณนะคะไม่ต้องบอกว่าผู้เสียชีวิตเสียชีวิตแบบไหนตายยังไงสื่อสารพูดคุยผ่านจิตนะคะรู้ลึกแน่นอนนะและก็มีวิ